ohowowgood ธนาคารสินค้ายินดีต้อนรับขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้เหรียญพลังงานควันตัมแพนเด่นเพื่อสุขภาพที่ดีกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาเพิ่มพลังงานปรับปรุงการไหลเวียนของโลหิตปรับสมดุลพลังงานชีวภาพให้ไหลเวียนทั่วร่างกาย ด้วยการรักษาคลื่นความถี่ของพลังงานที่เหมาะสมเหรียญพลังงานควันตัมแพนเด่นทำให้เซลล์เม็ดเลือดมีพลังงานและลดการเกาะกันของเม็ดเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นป้องกันความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลสูงรักษาความสมดุลประสานพลังงานชีวภาพของร่างกายทำให้จิตใจสงบมีจิตใจแน่วแน่และมีสมาธิมากขึ้นและยังปกป้องอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นคลื่นจากมือถือบรรเทาอาการเมื่อยล้าลดอาการภูมิแพ้ทำให้ร่างกายมีพลังทนทานและแข็งแรงคงความเป็นหนุ่มสาวที่ยืนยาว ในด้านความรู้ด้านการแพทย์พลังงานร่างกายของมนุษย์ซึ่งประกอบด้วย โครงสร้างทางกายภาพและองค์ประกอบทางเคมีและจะมีสนามพลังงานที่เรียกว่าสนามพลังงานชีวภาพที่มีความสำคัญต่อชีวิตหรือที่จีนเรียกว่าชี่เป็นพลังงานที่ทำให้ร่างกายและจิตใจมีสุขภาพดีกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาหลักการทำงานและองค์ประกอบของเหรียญพลังงานควันตัมแพนเด่นปล่อยรังสีฟาอินฟราเรด เพิ่มการไหลเวียนของเหลวและโลหิตในร่างกายอีกทั้งยังประกอบไปด้วยเจอร์เมเนียมปล่อยพลังสเกลล่าและไอออนลบปรับสมดุลสนามพลังงานชีวภาพให้ไหลเวียน ทั่วร่างกายลักษณะและวิธีใช้เป็นเหรียญวงกลมขนาด สี่คูณสี่ เซนติเมตรสวมเป็นสร้อยใช้แทนจี้คล้องคอและอาจนำไปวางหรือห้อยตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นหน้าผาก ท้องหรือใส่เหรียญในถุงเท้าแล้วสวมถุงเท้าให้เหรียญอยู่ใต้ฝ่าเท้าก่อนเข้านอนหรือใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงใกล้อวัยวะเพศชายหรือหญิงทำให้การหมุนเวียนโลหิตบริเวณอวัยวะส่วนนั้นๆดีขึ้นหรือที่หลายคนเรียกว่าเหรียญพลังงาน shockwave หลักการใกล้เคียงกับการทำ shockwave ในคลินิกเพศชายหรือวางไว้ในตู้เย็นจะทำให้อาหารสดได้ยาวนานขึ้นสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ